สิบล่างสูตรเก่า งวดวันที่สิบหกธันวาคมสิบหกมกราคมหกเจ็ดแล้วนะ สูตรที่หนึ่งครับ โพสดูทีละสูตรครับ เพราะมีคนบ่นว่าให้ตั้งสิบสูตร มันก็ถูกจนได้แหละ ทำไมมันเป็นแบบนี้นะคน อาจารย์ก็เลยเออโพสให้ทีละสูตรก็ได้หรืออาจจะได้สูตรเดียวงวดนี้ แต่ จงจำไว้นะครับว่า สูตรเดียวถ้ามันหลุดมันก็หลุดไปเลยนะ แต่ถ้าสิบสูตรนี่เราเอาตัวเด่นแล้วเอาตัวรอง ตกลงจะเอา แค่น้อยสูตรสูตรเดียวเหมือนไอ้หมอนั่นบอกใช่ไหมครับ ถ้าคนที่อ่านคอมเมนต์เมื่อ วานเมื่อคืนก็คงเห็นนะ มันคอมเมนต์ ไม่ฉลาดมาแบบนั้นนะ อาจารย์พยายามที่จะดึงที่จะบีบไอ้ ได้เล่นกันถูกปักหลักนะ ไม่ต้องการไม่เป็นไรครับโพสต์น้อยสูตรก็ได้ดีแล้วไม่เหนื่อย ถ้าใครอยากจะดู เด็ดๆก็สมัคร เสียตังค์ไปเลยครับง่ายๆดี มันก็ไม่ได้แพงมากครับรายปีรายเดือนมีให้เลือก งวดหนึ่งก็ไม่กี่ตังเองนะความเหนื่อยยากของอาจารย์ก็ ลำบาก ให้แล้วก็บ่นอีก ไม่รู้มันจะเกิดมาเพื่อบ่น ทำให้อาจารย์ ปรับแผนไม่ถูกทีนี้ว่าจะจะให้แบบนั้นแบบนี้ก็ต้องเปลี่ยนแผนใหม่ครับปีใหม่นี้ ว่าจะปิดคอมเมนต์ ก็เดี๋ยวดูสักแป๊บก่อน สิบสูตรมันเยอะไปใช่ไหมอันเอาสูตรเดียวก็ได้ แต่ไม่รู้สูตรไหนจะเข้านะอาจารย์ยังไม่ได้ วิเคราะห์ อย่างกลุ่มสิบล่างสิบสูตรนี่อาจารย์สร้างขึ้นมาทั้งวัน หลายวันด้วยนะสร้างและทิ้ง คือมันไม่ได้ ดีกรีของเลขที่มันอยู่ในกลุ่มที่จะออกนะ สำหรับ วี ไอ พี คนที่ดูอยู่ก็คงเห็นนะว่ามันออก อาจารย์ก็จับให้อยู่ประมาณนั่นแหละครับน้อยชุด โอเค มาดูสูตรตรงนี้ต่อครับ ไม่ต้องจดนะครับไม่รู้มันจะเข้าหรือเปล่ายังไม่ได้วิเคราะห์ อย่างเลขเกล่างงวดที่แล้วบอกว่าอย่าเพิ่งจดอย่าไปเล่นมัน เดี๋ยวพอผิดจะโดน อาจารย์โดนว่าอีก เนี่ยปากคนทำให้เสีย ข้อมูลไปเยอะที่อาจารย์ไม่ได้โพสต์ให้ นี่ขนาดโพสต์สิบสูตรมันยังบ่น อันก็เอาสูตรสองสูตรไปก็พอครับไอ้มันหลงทางกันไปเลย บางคนให้แล้วก็ไม่เอา ไป ร้อยช่องได้มั้งเลขก็เลยเยอะ ไอ้พวกขี้โม้นั่นที่คนติดตามสองสามแสนนั่นก็ โม้กันเข้าไป ไอ้พวกนี้ก็ชอบเลขน้อยชุด พากันลงเหวทีนี้ ของอาจารย์ให้ด้วยความจริงใจ จนให้สิบสูตร ยังบ่นว่าเยอะอีก ออกห้าห้า วันที่สี่ออกเจ็ดสามมาเจ็ด อันนี้ก็ดูไปเฉยๆครับไม่ต้อง จดนะนะเสียเวลาเปล่าครับเพราะไม่เชื่อฟังกัน ดูเรื่องหายหายไปเลย โฆษณาก็ไม่ต้องดูนะครับกดข้ามไปเลยก็ได้ มันเยอะบางทีมันนานเกิน คอมเมนต์ถ้าคอมเมนต์ไม่ดีก็ไม่ต้องคอมเมนต์ก็ได้นะครับ อ่านแล้วเกิดอารมณ์ ท้อแท้ อยากจะให้ข้อมูลดีๆ ไม่อยากให้นะทีนี้ อยากจะเยอะๆอ่านเสือกบ่นว่าเยอะอาจารย์ก็ให้น้อยๆก็ได้ ไม่รู้จะมาหรือเปล่าสูตรนี้ครับ แต่มันอยู่สูตรที่หนึ่งของงวดที่แล้วนะถ้าใครตามสูตรดูอยู่ หกสามศูนย์ อ่านเอาเองมั่งครับอาจารย์ขี้เกียจอ่านให้ฟังละ ใครจะสมัคร วี ไอ พี ก็กด ที่ใต้วิดีโอนะครับที่คำว่าสมัครนะครับแล้วก็ไปเลือกเอา จะเอารายเดือนเดือนละเท่าไหร่ หรือจะเอารายปีก็ แอดไลน์ที่ใต้คลิปเลยครับ ไลน์ ไอ ดี ก็เศรษฐีพันล้านหนึ่งสามตัวนะ S E double T double E P U N L A A N หนึ่งหนึ่งหนึ่ง มีข้อสงสัยประการในเรื่อง สมัครเรื่องเลข ก็ไปดูในห้องนะครับ สำหรับไอ้พวกขี้บ่นก็สมัครเป็น วี ไอ พี ไปเลยครับ บ่นดีนัก อาจารย์ก็ช่วยเต็มที่ไม่สนใจก็ไม่ต้องดูนะ เสียแรงจริงๆยี่สิบเอ็ดครับแปดเก้าศูนย์หนึ่งสามออกเก้าหนึ่ง วิดีโอยาวหน่อยก็บ่นนะ โฆษณามันยาวครับบางทีโฆษณาบ้าบอบิ่นเกินไป ช่องก็ไม่ค่อยเปิดการมองเห็นคนก็ดูน้อย อ่ะดูครับหลักสิบ เงียบกันไปหมดนะสงสัยไม่ถูก นี่สูตรที่หนึ่งครับเรียงตามลำดับจากทั้งหมดสิบสูตรนะ ฟังให้ดีนะ นี่คือสูตรที่หนึ่ง อย่าคอมเมนต์บ่นอีกอย่าพิมพ์มั่วๆอย่าพิมพ์ แบบไม่ฉลาด วงเล็บก็คือสระโอไม่เอก นั่นแหละครับ จะพูดตรงๆเดี๋ยวก็หาว่า หยาบคายอีก โอเคนะครับนี่คือสูตรที่หนึ่ง อาจจะโพสได้สักสองสูตรก็พอ โพสได้เร็วนะครับนี่วันนี้โพสแล้ว หวยเพิ่งออก ยังไม่ได้วิเคราะห์เลยครับ ห้อง วี ไอ พี รอก่อนนะครับ น้อยชุด หมดแล้วก็รวยกันยกช่องเลย แปดเก้าข้างบนให้หลักสิบสี่ ออกสี่สี่ซะนี่ให้สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ด ได้แค่คู่โทษนะ นี่คือสิบล่างนะ ถ้าใครทนไม่ไหวเยอะไปขี้บ่นมึงไม่ต้องพิมพ์ก็ได้นะครับคุณมึงอะนะให้เพื่อนๆก็ได้ดูมั่ง หรืออาจารย์เวรกรรมเลยเจอแต่คนประเภทนี้ส่วนมากนะโพสต์บ่อยเลย ของพวกนี้มันต้องใช้จิตวิญญาณนะครับในการล้วงลึก ในการคำนวณในการดึงสูตรนะ เอาแต่บ่น เอาแต่พร่ำ ไม่ยอมดูที่แนะนำแนะแนวนะ ซื้อให้ตายก็ไม่ถูกนะครับบอกกันตรงๆเลยตรงนี้นะ ความเป็นห่วงเป็นใยกลับกลายเป็นศูนย์เนี่ยมันไม่ฟังเลย โอเคครับ ใครอยากดูสูตรที่สองก็คอมเมนต์นะครับถ้าไม่อยากดูก็เอาแค่สูตรเดียวไป แต่ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่านะสูตรนี้นะ สูตรแล้วมันยังเดินดีอยู่เห็นไหมครับ ไม่มีใครรู้อนาคตหรอกครับ สูตรเลขพวกนี้มันลึกล้ำ โอเคครับ